เอาถือปืนด้วยเหรอเออใครวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
เฮ้ยพี่เองอย่าปาร์ตี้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 
อย่าอย่าถือปืนนะอย่าอย่าเล่นปืนอย่าเล่นปืนนะอย่า
นี่ยังไง
มันตี้ยังไงวะ
เล่นปืน
แล้วที่ที่ใครอ่ะ
ไม่ได้มันตี้ไม่ได้
มันตีไม่ได้มันมันตีไม่ได้
คนมันตี้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
ไม่ถือปืนเฮ้ย
แล้วแต่พี่ผมบัก
โอ้โหปืน
พี่
ไม่ไม่
ปืน
วิ่งผมหน่อย
ไม่ให้ถือปืนเราไปฉายทุบเลย
สถานที่แม่งโคตรลึกลับซับซ้อนเลย
เอามาสิเบิร์ดมายังอ่ะ
ทำไมผมไม่เห็นเสียง
ผมมาแล้วพี่ผมเดินหลงอยู่ข้างในนี่แหละ
เอ่อ
อ่าเดี๋ยววับเดี๋ยววับไปก็ได้ง่ายกว่า
ปืนพกรัวตัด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 
มาเดี๋ยวผมจะเป็นเดบบี้ไป
กิจกรรมกิจกรรมดบดน เอาตัวนี้เลยเหรอ
โอ้โหดิบี้ ไม่ตายสิจะตายไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวที่ที่ที่คุยกันเราบอกไปเลยนะเป่ยเพียว
ใช่ใช่ ใช่
เออแล้วตัวเนี้ย
เป็นเป็นไม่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 เอาเอาตัวนี้ไงตัวนี้ไงคือผู้พี่ผู้พี่ต้องต้องวิ่งหนีอ่ะอ่ะลองวิ่งหนีผมก่อนลองวิ่งหนีผมก่อนว่าผมวิ่งตามทันไหมถ้าผมยังวิ่งตาม
โอ้โหหนีหนีไม่ทัน
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
หนีไม่ทันเลย
ลองลองหนีลองหนีลองหนีอ่าอ่าอ่าหนีหนีทางยาวก็ได้หนีทางยาวก็ได้ เนี่ยผมมันไล่มันไล่มันยังไล่
ขอโทษนะ ให้ใ
เฮ้ยพี่บุ้ม
ยากเลยมันมันไล่
ห้เอาให้เอาหมัด
พี่บุ้มพี่บุ้มพี่บุ้ม
พอได้ไหม
มานี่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 พี่บุ้ม
ฮะ
พอได้พี่พอได้พอได้
มานี่มานี่ นี่
เฮ้ยเดี๋ยวตัวพี่บักอย่าเพิ่งตัวพี่บักอย่าเพิ่งนะ
พี่ผมว่าผม โอ้เดี๋ยวนี้เอาอยู่ไหนอะพี่
ให้เอาหมัดให้เอาไฟฉายให้เอามือต่อยไอ้ตัวพันเนี้ยนะ
ข้างในประตูนั่นน่ะข้างในประตูนั่นน่ะจะมีเส้นจะมีเส้นทางที่แบบว่าเป็นห้องเป็นห้องซึ่งผมซึ่งเป็นแบบเป็นห้องต่างๆนานาเข้าใจไหมพี่ซึ่ง
อืม
อือ
พวกพี่ก็ต้องหาที่หลบข้างในนั้นแล้วผมก็ต้องวิ่งหาพวกพี่ภายในระยะเวลายี่สิบนาที
ทำไมพี่ต้องหลบพี่มีปืน
ซึ่ง ถ้าผม
เออพี่พี่สวนได้ไหม
ถ้าพี่มีปืนเอ้ยอย่า
นะ
พี่พี่สวนได้ไหม
อย่าอย่าดิอย่า อย่า อย่าที่อย่าทำอย่างนั้น
เป้ง
เป็นไร
ดิอย่า
พี่ขอสวนไหม
อย่าดิ โอ้ยโอ้ยมันเจ็บมันเจ็บคือถ้าพวกพี่อ่ะพวกพี่อ่ะเลือกหนีได้แต่พวกพี่ก็เลือกที่จะลุมมาเตะพวกผมได้
อ่ะแล้วลุมตรงนี้เลยได้ไหม
เข้าใจไหมแต่ถ้าพวกพี่ตายหมด ไม่ได้ <laughs> พวกพี่ต้องวิ่งไปก่อนดิ
อ่ะ ผมนับให้
อ่าให้ให้ให้
ต้องวิ่งไปก่อน
สามสองหนึ่งไป
ให้ดิวอ่ะให้ดิวอ่ะนับก่อนเดี๋ยวพวกพี่จะหนี
ยัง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  อย่าอย่าถือปืนลิกใจเย็นลิกเดี๋ยว Walking Dead อย่า
อย่าถือปืนอย่างนั้นสิ
ชี้อย่างนั้น
อย่าถือปืนอย่างนั้น
ถ้าถ้าถือปืนอย่างนั้นมันเหมือนประหารผมเลยนะเว้ยมันเหมือนประหาร killer ใน
อ่าเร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 าไม่ถือปืนเราไม่ถือปืน
Dead by เลยเว้ยอย่าอะไรอย่างนั้น
นับนับถึงนับ
เออ อ่ะ
ดิวนับถึงห้าล้านนะ
เฮ้ย
เออใช่
อืม
นี่น่าเล่นนะ
โอ้ อ่ะพวกพี่พวกพี่วิ่งวิ่งเข้าไปข้างในอ่ะมันจะมีห้องแล้วพวกพี่ก็ต้องหาที่หลบแล้วก็วิ่งหนีผมได้เลยเพราะว่าตัวผมมันมันวิ่งตามพวกพี่แทบไม่ทันอยู่แล้ว จุกได้เลย
ใช่เหรอ
มันจริงผมผมวิ่งไล่ยังวิ่งวิ่งลองแล้วเมื่อ
ใช่พี่ผมลองแล้ว
เฮ้ย
กี้มันวิ่งไล่มันวิ่งไล่ยาก
รวมกันเราอยู่
พี่บุ้ม พี่บุ้มผมว่าเราอยู่เรา
จริง
อ่ะ
อยู่อย่างเงี้ย
โอเคไหมอ่านั่นแหละเอาวาร์ปวาร์ปเอาวาร์ปเอาแค่
เฮ้ยมันไม่มีที่หลบอ่ะทางตันว่ะอันนี้ใครวะเนี่ย
ผมเองพี่
พวกพี่พวกพี่ก็วิ่งวิ่งจุกได้เลยพี่พี่วิ่งจุกได้เลย
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ใครอ่ะใครปีนเนี่ย
เนี่ยนะข้างบน
ผมเองพี่เอาเอาผมไปกับพี่แล้วกันนะถ้างั้นก็
ไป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  มันทำไมแคบจังวะมันมีนิดเดียวอ่ะทาง
เฮ้ย เอาอยู่ไหนกันหมดอ่ะผมยังหาใครไม่เจอเลย
เราจะกลัวแค่ไดโนเสาร์ตัวนี้อ้วนๆตัวนี้เหรอ
มีมีสามชั้นนะพี่
เขามีสามชั้นเหรอ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มนับแล้วนะ
เหมือนหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเริ่มนับแล้วนะ
เอา เอาเอาเอาเลยใช่ไหมครับมึงนะ
อ้าว
ใช่ใช่
เอ้ยพี่พี่บูมไปไหนแล้ววะพี่
พี่หาทางไม่เจอเนี่ยไม่รู้จะหนีไหนเนี่ย ไหนวะชั้นชั้นสองมันอยู่ไหนวะ
ยี่สิบ สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหก
เขานับแล้ววะ
สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด
อืม สามชั้นเหมือนหมู
สิบ
ว่าตายแน่เลยหาที่แอบหาที่ไม่เจอ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
เอ้ยใครไว้
สี่ สาม สองหนึ่งโอเคผมเริ่มล่าละ
พี่มานิ่งๆไว้ก่อนนะ
โอเคอันนี้ผมล่าแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวมีอ้วนวิ่งไล่ <coughs> ตัวผมมันอ้วนเถอะทะใหญ่ไปว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับไซส์ลงมันจะได้ง่ายกว่าเดิมด้วย
มีปรับไซส์
ลุม
พวกพี่
ด้วยเออ
เตะไหมถ้าถ้าตัวเล็กอะ
จะได้ฆ่าผมง่าย
ปรับไซส์อะดีแล้ว
ลุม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 เตะไหมถ้าตัวเล็กอะ
เออ
เอาไหมล่ะ
ซ่อนก็ตาย
ไม่หลบละใส่เลย
เออ
ๆไซส์ประมาณนี้แหละ
ใครมันเดิน
อย่าเฮ้ย
เอาเลยเหรอ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงช่วยช่วยช่วยลุมด้วยลุมด้วยลุมช่วยกัน
เฮ้ยช่ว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 ย
สามัคคีคือพัง
โอ้โอ้
เอ้ย
สามัคคีคือพัง
โอ้มันไล่เตะไอ้เหี้ยกูไม่
ไฟฉายอ่ะเคาะไฟฉายเคาะเอ้ยอย่าเฮ้ยโอ้ยโดนควิด
เวลาเนาะ
อืม
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
อืม อืม
S
อืม
S อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย
กูตีไม่ได้
ล้มล้มมัน
เอ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยววะ
อืม
ช่วยด้วย
เดี๋ยววะ
เอ้ย
ช่วยด้วย
ไป
เอ้ย
ไหน
อ่าเรียบร้อย
ช่วยด้วย
เอ้ย
ไอ้อึ่งไข่
เอ้ย เอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอ๋อตายโอ้
ตาย ตาย เตะ เตะ
เอ้า
ย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยโดนขวิดลบเป็นว่าเล่นเลยอยู่โอ้ย
เอาอีกอีกรอบไหม
อันเนี้ย
มีคนปรับไซส์ใหญ่กว่านี้
อ่าอ่าอีกรอบ
เออเอาไส้ใหญ่เอาไส้ใหญ่เอาไส้ใหญ่
เออแต่แต่แต่ใหญ่แต่ใหญ่แบบปกไปใหญ่ใหญ่กว่านี้นิดนึง
เอาใหญ่แบบไม่เป็นจูวี่อ่ะเป็นซับพอดีพี่ว่า
ใหญ่กว่านี้
ไอไซส์ไอไซส์ประมาณเมื่อกี้ตอนแรกที่ผมเล่นอะดีดีอยู่
สรุปโดนโดนโดนลุมก้านคอตุย
อ่ะพวกพี่วิ่งไปเลยพวกพี่พวกพี่พวกพี่เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเลยหา location เลย
อ๋อ อ๋ออ๋อพูดไง
เอ้ย เอาเลยใช่ไหมอันนี้มาครบหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
อีก
นู่นอีกคนหนึ่ง
ทุกคน
คนหนึ่งเขาอยู่ไกลๆตรงนู้นหน่อย
เราต้อง save stamina ไว้อะ เพื่อความปลอดภัย
ใช่ใช่ถ้าตัวถ้าถ้าไซส์นี้น่าจะสองทีแล้วน่าจะมองแล้วล่ะเดี๋ยวก่อน
พี่เอาปืนเคาะอะไรไหมไม่ยิงถือปืนแต่ว่าปืนเคาะ
ได้เหรอวะพี่อะไรติดไว้
เนี่ยคลิกซ้ายไง
ไม่อย่าเลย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 
<laughs> เดี๋ยวเปลิก ไฟฉายเคาะไฟฉายเคาะไฟฉายเคาะ
สามารถปะวะ
เอ้ยยิง
ได้อยู่
เอาเอาไปฉายเคาะเอาพี่กด F แล้วเอาไปฉายเคาะโอเคผมผมจะนับแล้วนะ ยี่สิบ
นี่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 ใคร
สิบเก้า
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตรงโซฟาน่ะ
สิบแปด สิบเจ็ด
ดูนี่ดิ
สิบหก
เห็นปะ
สิบห้า
เข้าได้เหรอ
สิบสี่ สิบสาม
นี่นี่นี่อยู่ตรงเนี้ย
สิบสอง
มีคนเห็นปะ
สิบเอ็ด สิบ
อ่ะรอบนี้ซ่อนแล้ว
เก้าแปด
ไอ้ซ่อนเหมือนกัน
เจ็ด
ซ่อนแบบเกรียนด้วย
รอบรอบนี้เหมือนจะไม่ทันยังไงก็ไม่รู้เลย
หก ห้า สี่ สาม สอง
แย่แล้ว
หนึ่งโอเคผมผมล่าละ
แย่แล้วกู
ใครไม่รู้โดดดองดองดองอยู่ข้างอ่ะ
เฮ้ยปั่นไฟปั่นไฟ
ผมปั่นอยู่พี่
ไทเกอร์น่าจะปั่นอย่างอื่น
โหแล้วแม่งเจอกูคนแรกเลย
ใช่พี่ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นดิบบี้วิ่งผ่านหน้าผมไปพี่
เฮ้ยพี่ว่าเราเรารวมกันเราอยู่นะเมื่อกี้เราลุมเตะได้รอบนี้เราก็น่าจะได้นะ
เฮ้ยทำไมมันหากูง่ายจังวะ
มันตัวใหญ่กว่ารอบเมื่อกี้แบบสองเท่าเลยนะพี่
เฮ้ยใครมันวิ่งข้างๆพี่วะ ตุบตับตุบตับ
มีคนวิ่งหนีดิบบี้ไปเมื่อกี้
โอ้แล้วนี่พี่แล้วแล้วคนแล้วคนไล่ไล่อย่างยากอะผมบอกให้
พี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปหา
ดีจ้า
ไม่ต้องพี่อยู่ดีแล้ว
เดี๋ยวไปหา พี่ก็พูดอยู่ดิเว้ยรวมรวมรวมไอ้พวกเรารวมกันเรารอด
อย่างนี้แปลว่าอยู่ชั้นสอง
มีใครตายหรือยัง
ยัง
อย่าง อ๋อนี่ส่วนใหญ่อยู่ชั้นแรกกันนี่เองเหรอเนี่ย
กูโกงเลย
พูดทำไมล่ะ
ไปนั่งแล้วมันไกลวะ
<laughs> ทุกคนพร้อมใจพูดกัน <chuckles> พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมันขวิดอ๋ออ๋ออ๋อขาดเป็นหมาเลยกูอ๋อ เฮ้ยมันขวิดตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย
ตูดตูดเอาตูดมาดิเอาตูดมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โดนขวิดโดนขวิด
เอาตูดมาดิ
เฮล
ยกบนกันเหรอ
เอ้ยพี่โดน
<chuckles> ไม่เป็นไรพี่เรายังรอดอยู่เรายังรอดอยู่ปลอดภัย
พี่ใส่
<chuckles> ปลอดภัยปลอดภัย <chuckles> ความ
เอาปลอดภัย
เออ
ปลอดภัยอยู่เนี่ย
อุ้ยใครวะ
โอ้ยตกใจตกใจ
เฮ้ยต่อยผมเพื่อ วิ
มัน่ตามมาข้างหลัง
ง
กูเจอ
ใครใครใครมันวิ่งแต่โมเดลเป็นคานเมื่อกี้นึกว่างู
กูเจอแล้ว
พี่บูมพี่ทำอะไรอ่ะ
พี่นั่งสมาธิก่อน พี่พี่พี่บลีดพี่บลีดพี่จะตาย ต้องยื้อไว้ให้ยื้อไว้ให้เกินห้านาทีอ่ะเหลือสี่นาที
พี่มาแล้ว
เหลือสี่นาที
<humming>
สวัสดีครับ
โอ้ยเห็นงูเลื้อยแม่งเอ้ยน่ากลัวชิบเป๋ง
พี่ ช่วยด้วย
โอ้ยแล้วมันเลื้อยโคตรเร็วเลยอะ
นี่
เฮ้ย
มานี่
โมเดล โม โมเดลเป็นหมอบแต่แม่งเป็นวิ่งอะ
เฮ้ย
พี่บูมมันมีรอยเลือดพี่ผม
ฮะ เหรอมีบลีดเหรอไม่ให้ดมดิ
ที่ใช่
เฮ้ย
มีคนรออยู่พี่
เฮ้ยมาทำไม สายแอบตั้งนาน
ไอ้แคนอนอยู่นี่วะ
แกจะไปไหน
จะบลีดตายแล้ววะ
เขาวิ่งออกข้างนอกกันเราวิ่งเข้าข้างใน
<chuckles> ผมเห็นไฟขยายไซส์เมื่อกี้โอ้ย
ให้เดินสโลว์อยู่ข้างหลังข้างหน้าผมวะ
สโลว์ที่ไหนล่ะ
เฮ้ยสามนาทีสามนาทีเราเราใช้ปืนได้ไหม
โอ้มัน
<laughs> กัดกดใหม่
โอ้
สามนาทีใช้ได้
ภาพ
ไล่
ใช้ได้
เปลี่ยนเลย
ยิงอะ
สามนาทีใช้ได้
นะภาพ ภาพเปลี่ยนเลยนะอย่างนั้นน่ะ
สามนาทีใช้ได้
ใช้ได้เหรอ
สามนาทีใช้ได้พี่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ย <chuckles> ผมวิ่งเจออะไร <chuckles>
ทำไรดิว จะทำไร ดิวจะโดนเตะแล้วเนี่ยดิวจะโดนเตะเหรอ
โอ้ย เออ
ดิวโดนเตะเหรอ
เออเดี๋ยวไม่ได้ได้ได้
เฮ้ยแล้วมุดมาได้ไงวะเนี่ย
ไอ้คนนี้
โอ้ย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 
คุยไม่ได้คุยไม่ได้
ติดบั๊กอีกแล้วกูโอ้ยติดบั๊กอีกแล้ว
คุยไม่ได้
เออ
อาชีพหายแล้ว
มาเลย ใหญ่ของหน้าผมเลย
ไปติดบั๊กติดบั๊กไอ้กูติดบั๊ก
เนี่ย รถติดบั๊กที่เดิมหมายความว่าอะไรวะ
เดี๋ยวไปดู
โดนขวิดตายเนี่ยอ่ะโดนโดนเนี่ย
ไม่โดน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 ไม่ได้หรอก
มาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่ยอมท้อได้คนคนเนี้ย อืมอืม
เฮ้ย
อืมเอาดิจุกอะจุกบัตเตอร์
ไอ้ตัวมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย
ให้มันตัวใหญ่ขึ้น
เฮ้ยทำไมพี่ว้ามาตายวะ
ตาย
<laughs> พี่จะว้ามาดู
ก็ตายสิครับ อย่างนี้ก็ตายสิครับ
ตัวตัวมันใหญ่ขึ้นได้ยังไงวะ
ผมไปดีกว่า
เฮ้ยอีกหนึ่งนาทีใช้ปืนได้
ไอพี่พี่
เฮ้ยเข้าไม่ได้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 
รอดได้พี่
แย่ละแย่ละหนึ่งนาทีสุดท้ายใช้ปืนได้กูไป
เอาดิเอาดิเอาดิ
กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว
พร้อมยัง
กูไม่อยู่แล้ว
นู่นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเอาดิดิดิ พร้อมยัง
ฝากล้างแค้นเอ้ยครบแล้วครบแล้วล่าได้ล่า
หมดเวลาเร็ว
ยังยังอยู่หน้าอยู่หน้าหน้าอยู่หน้า
ได้
หมดเวลาหมดเวลาเร็ว
ยิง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  เอ้ย
โอ้ย
หาที่หลบเอ้ยโดนชน
โอ้โดนชน
เอาดีกว่าคาเขา
กลับลำไม่ได้
ไม่น่ารอดวะ
เออ
เฮ้ยแล้วทำไมตัวดิวขยายวะ
แต่มันจู๊กันมันเล่นได้
ใช่ดิวโกงมันขยายมัน
ขี้โกง ตัวเต็มที่เฉย
ดิวมันขวิดผมไม่ได้เพิ่มตัวใหญ่แล้วก็ติดไป
อ่ะแล้วแล้วน้อง
มัน มันคุยไม่ได้ติด
น้องพลูมี ปืนใช้ดิปืนอะปืนอะ หาที่ขึ้น เออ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 ้
โอ
จู้กันไปจู้กันมายังไงยังไงรอบนี้ ผู้ชนะได้เงินรางวัล หนึ่งล้านบาท จากไทเกอร์
โอ้โห เพื่อ ต้องโมโหทำไมวะเนี่ย
และมิสเตอร์เบิร์ด สมทบทุน
ไม่ไม่ไม่มีตังค์ไม่ให้หรอกนะ
ครึ่ง ห้าแสน
ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ยโอ้
เฮ้ยตัวติดเขาติดเขาติดเขาติด
เอาติดประตูเอาเรียบร้อย
เออเออ ตายว่ะ
<laughs> ผมว่านะผมว่านะ ในในในส่วนของไดโนเสาร์อะในส่วนของไดโนเสาร์อะผมว่านะเปลี่ยนไปเป็นเป่ยเพียวอะดีสุดละ
เออใช่มันโกงไปอ่ะ
<chuckles>
เออ
เอาตาย
ขอขอลองอีกรอบนึงขอลองอีกรอบนึงแต่เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเพียวฟูเดาใครคราวนี้ใครใครก็ได้จะมาเป็นคราวนี้ใครจะมาเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผม
แน่
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
ทันเดอร์เอ็กอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว แมวแมว
คุณจะสละสิทธิ์ไหม
เนี่ยโคตรยุติธรรมเลยนะเนี่ย
ผมผมสละสิทธิ์ครับผมให้
อ่าอ่าคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง
ให้ใครดีใครอยากเป็น เอาเอาเอาให้มิสเตอร์เบิร์ดเป็นแล้วกันน่าจะเขาน่าจะถูกใจเขาเขาได้เล่นไดโนเสาร์ไล่ฆ่าคน
เนี่ยโอเค
แต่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 ได้เป็นเปิดเพียวฟูเดานะแต่ได้เป็นเปิดเพียวฟูเดานะ
ลุมเตะเป็ดวะ
ไม่พี่ รุมยิงเป็ด <laughs>
เออมายิงเป็ดดีกว่า
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดวับพี่เบิร์ดวับนี่นี่นี่
เฮ้ยเพียวมันไวไหมเนี่ยเราจะหนีได้ไหมเนี่ย
น่าจะไวกว่า
เราเรา
ไวเหรอวะ
ไวไวกว่าแต่แต่เราพอวิ่งได้อยู่แต่เราพอวิ่งหนีได้พี่
มันเลี้ยวยากอยู่
แต่มันเลี้ยวยากอยู่โอเค
มุมมองมันมุมมองที่สามนะ
มามามา เราเออมนุษย์มนุษย์เดี๋ยวผมนับสามสองหนึ่งมนุษย์พร้อมแล้วเราวิ่งเข้าข้างในหาที่หลบเลยนะโอเคไหมมา
ไม่ไม่อยากวิ่งวะ
พี่พี่เบิร์ดรอนับหลัง จะเตะเลยเหรอไม่ไหวนะพี่ผมลองแล้วนะไม่ไหวนะไม่ไหวมันตีแรงมากเลยนะ
ทำไม ทำไมมันดูเหมือนผู้ล่าจะโดนล่าแทนวะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามนุษย์
แล้วส่องไฟใส่เขาแสบตาไหม
อ่ะมนุษย์
อยากกินเป็ดปักกิ่งวะ
อ่ะ อ่ะอ่ะมนุษย์เราเข้าเราอ่ะมนุษย์เราเข้าไปหลบเลยปะอ่ะสามสองหนึ่งปะพี่เราเราหาที่เลยผมมันตีแรงมากเราสู้เราเราไม่ไหวหรอก
นี่ต้องนับถึงยี่สิบเหรอ
ใช่พี่จะมืดแล้วด้วยพวกมืดเราเปิดไฟ
มันกระโดดได้ด้วยเลยประเด็นน่ะ
เฮ้ย
หนึ่ง
ฉาย
จะมืดแล้ว เราต้องเปิดไฟฉายอะ
สอง สามสี่
อ่ะ
ห้าหกเจ็ด
นับโคตรเร็วอ่ะ
มาได้กันมัน
เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
นับว่า
อือ
ห้า
ขี้โกงอ่ะ
พี่มันโคตรน่ากลัวเลย
หก
นับไวมาก
เจ็ด แปด อะไรวะ สิบเก้ายี่สิบ
อย่า อย่ามาเก็บสบู่กันสิ
<chuckles>
ไปแล้วจู้
อะไรวะ
อืม อืม
ไปแล้วจู้
เราจะเจอใครคนแรก เจอใครคนแรก เขาจะเจอใครคนแรก
เอ้ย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 กูติดกูติดอ้ากูติด อือกูกูแพ้
ตายแล้วเหรอ
โดดขึ้นมาติดหลัง
เสียงอย่างเกาหลี ที่นี่หรือเปล่า
โดด ก็รู้ก็โดดติดหลังคา
ทำไมมีแต่เสียงวะ อ้าว
ก็เจอใครก็เจอใคร
ฮะ เดี๋ยวฮะ
อะไรอะไร
เขาหายไปกับอากาศฮะ เดี๋ยวนะมันขึ้นได้เหรอเอ้า
เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยกูตาย
เอ้าตรง เอ้าตรงนี้มันขึ้นได้ด้วยเหรอเอ้า
ตกโคตรแรงอ่ะ
พี่ไม่รู้เลยเนี่ยเอ้าตอนที่พี่เล่นพี่ไม่เคยขึ้นมาตรงนี้เลยเว้ย
มันขึ้นได้เหรอ
เออดิพี่
ไอ้ที่มันมีที่กั้นอ่ะนะ
ขึ้นได้
เออ เอ้าขึ้นได้เฉย
เดี๋ยวผมว่าให้ดู
ตบยังแรงเลยพี่
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะเบิร์ต
ติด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 
มันคือข้างบนอีกแน่เลย
ถ้าถึงเที่ยงคืนสี่สิบสองเบิร์ตจะ โดนเล่นแทน
ตายใช่ไหมพี่อ๋อไม่ใช่
โดนเล่นแทน
เบิร์ตต้องหาให้เจอตอนนี้สามสิบแปด ยังมีเวลา
เหลือเหลือสองคนเหลือสองคนพี่เหลือเหลือสองคน
ตายกันหมดแล้วเหรอเหลือใครบ้างเหลือพี่กับ
เหลือเหลือปื้มเหลือปื้มเหลือปื้มเหลือเหลือปื้มกับพี่บูม
ได้ยินเสียงแต่เหมือนไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ่า
เฮ้ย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 เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่า
พี่เป็นพี่พี่เป็นพี่เป็นปลางห้ามญาติอยู่
เจอเจอเจอ
โอ้ติดอะไรวะเนี่ย
ลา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  สบายจริงโว้ย
เอาละพี่พี่พี่เบิร์ดโดนล็อกหลอกพี่เบิร์ดโดนล็อกหลอกไอ้เหี้ย ออกแล้วออกแล้วจุก
สามสิบเก้านะเหลือสามนาทีเบิร์ต
พี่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 ดิวพี่ดิวคิวบีดให้ผมหน่อย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
มีฮิวบิดด้วยเหรอ
ไว้พี่บีดบีด
มีฮิวบิดด้วยเหรอ
ใกล้ถึงเวลาสังหารแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ไอพี่ไว้ฮิวเลือดฮิวบีด
พี่บูมอยู่ไหนวะโอ้ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
อย่า อย่าพูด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 เยอะ
เขาหาไม่เจอเขาหาไม่เจอ อีกกี่นาทีอีกกี่นาที
กี่นาทีละ นี่อีกหนึ่งนาทีนิดนิดหนึ่งนาทีครึ่งอะ
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
ขัดปืนรอเลยขัดขัดปืนรอเลยใครรอพี่ขัดจรวดฮะขัดปืนรอเลย ขัดปืนรอเลย เงียบเงียบเงียบ
เขาไม่เห็นจริงเหรอ ไม่เห็นจริงๆเหรอ
เงียบเงียบ
ตะเบิร์ดแกเมมละตะเบิร์ดแกเมม
ยิ่งพูดเยอะ
พี่เบิร์ดผมใบให้ชั้นบนพี่ผมใบให้
เฮ้ยเออเอ้ยเอ้ยไม่ใช่อย่าดิวชั้นล่าง เฮ้ยชั้นกลางชั้นกลาง
ไม่ไม่ไม่
ชั้นไหนวะ
หาแล้ว
ชั้นไหนกันนะ
อีก แล้ว อีกกี่นาทีไม่ได้อีกกี่นาที
อีกประมาณสี่สิบวิอ่ะประมาณยี่สิบสี่สิบ
อีก
แต่สี่สองนะ
อีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนับเริ่มนับถอยหลังได้เลย
ขัดปืนรอแล้ว ประกอบปืน
สี่สิบเก้าสี่สิบแปด
จุดสองห้อยของเราจะได้ใช้งานแล้ว
สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบห้าสี่สิบสี่แล้วหัวใครทิ่มสี่สิบสามสี่สิบสองสี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สิบ สามสิบเก้าสามสิบแปด
โอ้
ของพี่จะสี่สองนะ
สามสิบเจ็ด สามสิบหก
อ้าย
สามสิบห้า
สิบวิอีกสิบวิอีกสิบวิ
สามสิบสี่ เออสี่
อืม
สิบวิอีกสิบวิ
เก้า
กินเป็ดปักกิ่งว่ะ
ปืนมาจ่อยปืนมาจ่อยปืนไต หก สี่
อีก
สาม สองหนึ่งอ่าถึงตาที่มนุษย์จะเอาคืนแล้วพี่เบิร์ดต้องปะทะ
เอาเลยพี่เอาเลยพี่รีบเอาเลย
พี่เบิร์ดไล่ฆ่าเออหาหาเออหาเจอเหลือคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่รอจังหวะก่อนพี่รอจังหวะ จังหวะเท่านั้นดิว
อืม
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 ไอ้ปื้มมันถือปืนมารอเลยอะเมื่อกี้
เอ๊
ประมาทไง
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ออกมาดิ
การ
หาอยู่
หาตัวหาตัว หาตัวหาตัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียว
แต่จริงๆผมไม่ต้องออกไปก็ได้นะให้พี่มาหาผมแทนน่ะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด คำใบ้ เอา
พี่ยังไม่ง่วงอ่ะเบิร์ดประเด็นนะ
เอาเอาคำใบ้ไหมพี่เบิร์ดเอาคำใบ้ไหม
พี่ไม่รีบนอน
พี่เบิร์ดเอาคำใบ้ไหม
อ่ะคำใบ้ให้เขาหน่อย
พี่พี่เบิร์ดเอาคำใบ้ ไหม
อือฮึ
เฮ้ยคำใบ้ก็ต้องพูด
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดพี่
<laughs> นึกว่าพิมพ์นึกว่าพิมพ์
อะไรนะ
ที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ไปสุด
อ่า
จุดเกิดนะ
เอาไอ้นี่ก็ตรงไป <laughs> ไม่ใช่
<chuckles>
ไม่ใช่
อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ดูดิขนาดที่ต้องไป <chuckles>
นอนไม่หลับนะ ถ้าหาพี่ไม่เจอ พี่ไม่ให้เบิร์ดนอนนะพี่แกล้งเบิร์ดพรุ่งนี้เบิร์ดไปทำงานสาย
หลงอยู่เนี่ยเอามึงนะ
ทางลงไงพี่
กระตุกอ่ะทำไมกระตุกวะเนี่ยงง
ทางลงไงพี่พี่เบิร์ด
โทษนั่นโทษนี่
อยู่จุดเกิดเลย
อัดมาสองชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ยโอ้ my god โอเคพอจะรู้แล้วทำไมกระตุก
ดูจุดเกิดเลยไปจุดเกิด
เออไปจุดเกิดเลย
จุดสปาวอ่ะ เอาไปเชื่ออีก เนี่ยไปเชื่อคนก็อย่างเงี้ย
ใครบอกว่าไม่เชื่อ
ไปเชื่อโอ้
หาทางออกอยู่
ในนี้มืดในในนี้มืดจังครับมันกลางคืนเหรอ
หาทางออกไม่เจอได้ไหม
ใช่ใช่
ได้ครับตอนนั้นคือ
อ่ายิ่งยิ่งมืดพี่ก็ยิ่งแย่อย่างเงี้ย
ขอวิ่งหาละ
เขาจะมาแล้วพี่เขาจะมาแล้ว แกแกถึงพี่แล้ว
ลูกอามียัดโป้ง
เขาไม่เห็นเขายังไม่เห็น
เขาไม่
เขา
ถึง
เห็น
ยังไม่เห็น
พี่แล้วพี่ถึงพี่แล้ว
วิ่งผ่านไปเลยอ่ะวิ่งผ่านไปเลยอะไม่แค่วิ่งผ่านไปเลยอ่ะ
เขาเดินเลยพี่ไปอ่ะ
ฮะในจอผมไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
แต่ยังมืดอ่ะ
วิ่งผ่านไปเลยอะยังเนียนอ่ะยังเนียนอ่ะวิ่งผ่านไปเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เสียเปรียบอ่ะมันมืด
มืดอ่ะ
ต้องไปที่สว่างว่ะ
ยังเนียนอ่ะวิ่งผ่านไปเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เสียเปรียบอ่ะมันมืด ต้องไปที่สว่างว่ะ
มืดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอโอเคงั้นเดี๋ยวผมปรับสว่างให้
นี่ไม่ใช่ศพเหรอวะนี่ก็ศพนี่เออ
เออ พี่เบิร์ด
<chuckles> อะไรกันวะเนี่ย
จุดเกิดพี่เบิร์ดตรงจุดเกิดพี่เบิร์ดตรงจุดเกิด
นี่หนังอินเดียกันเหรอ นี่หนังอินเดีย
ทางอินเดีย
พี่มองไม่เห็น
เอาอีกแล้ววิ่งผ่านอีกแล้ว วิ่งผ่านอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พี่มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นยิงมั่ว
<chuckles>
<laughs> ว่าเออโอ้ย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 
เดี๋ยวปืนปืนเก็บเสียงไม่ได้ยินเสียง
อือ
อือ
เอาอีกแล้ววิ่งผ่านอีกแล้ว
พี่มองไม่เห็น
วิ่งผ่านอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พี่มองไม่เห็นมองไม่เห็นยิงมั่ว
เดี๋ยวปืนปืนเก็บเสียงไม่ได้ยินเสียง
อือ
อือ มันไม่เห็นจริงๆอ่ะ
พี่ยังไม่ทันถือปืนเลยพี่
กลางคืนช่วยกลางคืนช่วยไม่งั้น
เฮ้ย
ไม่งั้นน่ะนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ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 ยิงดิพี่บูมพี่ตบทำไมยิง
ยิงอะไรพี่ตายตั้งนานแล้ว
ใจจัง
เอาละฮะฉันชนะนะ
หืม
โอเคเราได้ผู้ชนะไปที่เรียบร้อย
ไปพี่ต่อไปก็ประหารผู้ชนะกันไป
เฮ้ยใครตบมั่วโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เพิ่งวาร์ปมาหา ว่าจะมาหาเบิร์ดอ่ะ
ใช่เปล่า
ใช่ มองไม่เห็นอะไรเลยไว้ยจอ
ได้ตัวผู้ชนะละ
เฮ้ยแต่เป่ยเพียวน่ากลัวกว่าดิบบี้อะ
มันเร็วดิไปเพียว
ใช่พี่ มันมันเร็ว
เลวอะ
คนเล่นน่ะเร็วพี่
อ้าวกูผิดอะไรเนี่ย
Last kiss, a further bliss. 'Cause I would rather plunge and chase the night and let out the legends and face this time without you, dear. Yeah, my darling, tear it up and burn it down, then meet me in the afterlife.